การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล คือการดูแลอนุรักษ์ทะเลทั้งทางกายภาพและทางชีวภาพ ตลอดจนระบบนิเวศ มุ่งเน้นไปที่การจำกัดความเสียหายของมนุษย์ต่อระบบนิเวศทางทะเล การฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลที่เสียหาย และการรักษาสายพันธุ์ที่อ่อนแอ นักอนุรักษ์ทางทะเลพึ่งพาหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้จากชีววิทยาทางทะเล สมุทรศาสตร์ และวิทยาศาสตร์การประมง ตลอดจนปัจจัยต่างๆของมนุษย์ เช่น ความต้องการทรัพยากรทางทะเล และกฎหมายทางทะเล เศรษฐศาสตร์และนโยบาย เพื่อกำหนดวิธีการที่ดีที่สุดในการปกป้องและอนุรักษ์สายพันธุ์ รวมถึงระบบนิเวศทางทะเล ผลกระทบของมนุษย์ต่อระบบนิเวศทางทะเล การเพิ่มจำนวนประชากรมนุษย์ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศมากขึ้น กิจกรรมของมนุษย์ทำให้สิ่งมีชีวิตมีอัตราการสูญพันธุ์มากขึ้น ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพลดลง กฎหมายและสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทางทะเล ได้แก่ อนุสัญญาว่าด้วยการทำการประมงและการอนุรักษ์ทรัพยากรที่มีชีวิตในทะเลหลวง คริสตศักราช 1966 การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลควรทำอย่างไร 1. ลดการใช้พลาสติก เพราะในท้องทะเลของเราต้องเจอมลภาวะจากถุงพลาสติกประมาณ 17 ล้านปอนด์ต่อปี ที่พบตามบริเวณต่างๆของมหาสมุทร 2. ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์ถือเป็นก๊าซเรือนกระจก ทำให้มหาสมุทรของเราเป็นกรดมากขึ้น ซึ่งความเป็นกรดทำให้เกิดความเสียหายต่อปะการังในสเกลระดับโลก 3. ช่วยกันลดขยะบนชายหาด หนึ่งในปัญหาส่วนใหญ่คือขยะบนชายหาดที่นักท่องเที่ยวมักจะทิ้งไว้ สิ่งเหล่านี้เป็นมลพิษต่อทางทะเลอย่างมาก เราควรช่วยกันเก็บขยะชายหาดเมื่อสิ้นกิจกรรมแล้ว 4. ลดการซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นภัยต่อทะเล มีผลิตภัณฑ์มากมายที่มีส่วนในการทำร้ายสัตว์ใกล้สูญพันธุ์จากการจับของมนุษย์ เช่น เครื่องสำอางที่ทำจากฉลาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากปัญหาขยะในทะเล มาเรียม พะยูนน้อยกำพร้าแม่ที่มีมนุษย์เป็นแม่นมนำมาเลี้ยงที่เกาะลิบงตายแล้ว เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา หลังสัตวแพทย์พยายามยื้อชีวิตนาน 1 ชั่วโมง ทั้งนี้ทีมชันสูตรระบุสาเหตุจากภาวะช็อกตาย โดยพบถุงพลาสติกหลายชิ้นอุดตันที่ลำไส้จนอักเสบ จัดทำโดย นางสาวชนิดา สายสุด ม.6/3 เลขที่17 นางสาวชมพูนุท คุ้มแก้ว ม.6/3 เลขที่18 นางสาวณพัชกร หน่อใหม่ ม.6/3 เลขที่20 นางสาว Thanisttar inthachim ม.6/3 เลขที่22 นางสาวนิรชา บุญยัง ม.6/3 เลขที่24 นางสาวภัทรนันท์ อินเจือจันทร์ ม.6/3 เลขที่28 เสนอ คุณครูปวิน เกษวงศ์รอด ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังค่ะ